สวัสดีทุกคนครับ
มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ และปล่อยให้ใจของเธอได้ลืมได้ไหม เรื่องราววันนั้นที่มันทำร้าย ขอให้ฉันได้ลบมันได้ไหม ใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉัน ได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอและไม่มีวันทำเธอเสียใจ อาจเป็นเพียงครั้งแรกที่เธอมองฉัน แต่เธอรู้ไหมไม่มีสักวัน ที่ตัวฉันไม่ได้มองมาที่เธอ เธอเป็นคนที่ยืนข้างๆเสมอ เธอเป็นคนที่เธอหันมาก็เจอ มีอะไรให้เธอพิงเมื่อเธอต้องการ มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งและรู้ไว้ว่า คนที่ยังข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอเสียใจ สวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใครร้องเพลงเพลงได้ตอนสุดท้ายขอใจช่วยกันร้องนะครับพร้อมกันพร้อมกัน อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่าง มองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งและรู้ไว้ว่า คนที่ยังข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอเสียใจ
ขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านกรี๊ดแทนน้องๆดีกว่าค่ะ เอ๊ะอ่ะเสียงมาค่ะ Pit Babe The Series เดี๋ยวนะ พี่แพรวควรจะอยู่ตรงไหนดีอะน้องๆมีตั้ง สิบสอง คนอ่ะพี่แพรวเป็นตัวแทนหมู่บ้านอยู่ใกล้ทุกคนแทนแล้วนะคะเรียนเชิญพี่ชอตแล้วก็พี่เอสกลับมาอีกหนึ่งครั้งได้ไหมคะ อาจจะอยู่ด้านหน้าน้องๆนิดนึง นี่คือ Pit Babe The Series Project ที่ต้องบอกว่าน่าติดตามมาก ๆ ของ Change เราจะเปิดกล้องกันเร็ว ๆ นี้ใช่ไหมคะ ก่อนอื่นให้น้อง ๆ ทักทายทุกคนแล้วก็แนะนำตัวหน่อยดีกว่าค่ะ หรือว่าเมื่อกี้พี่เอสบอกว่ามี character ออกไปแล้ว แต่ละคนรับบทเป็นอะไรเราสามารถบอกได้ไหม
บอกได้ครับให้น้องๆแนะนำเลยครับ
อ่า มาเลยเรียงเลยค่ะ ตั้งแต่ด้านนั้นเลยลูก
สวัสดีนะครับ ผมปิงโอมสิทธินะครับ รับบทเป็นพีทครับ
ป๊อปภัทรพลครับ รับบทเป็นวินเนอร์ครับ
โอ้ยาวเลยป๊อปนี่ยาวเลยนะครับเชิญครับเอเลยครับรับบทเป็นคิมครับผม
สวัสดีครับพลชนะพลครับ รับบทเป็นเจฟครับ สวัสดีครับ สายลับเหมวิทย์ครับ รับบทเป็นอลันครับ
ต่อเลยครับ
สวัสดีครับณสุพนัทครับ รับบทเป็นเวครับ
สวัสดีครับ ไมเคิลเกียรติศักดิ์ครับ รับบทนอตครับ สวัสดีครับ กาฟิลพันขันรับบทเป็นเคนตะครับ
ภูกิตตินครับ รับบทเป็นชาลีครับ
สวัสดีครับ พาเวลนเรศครับ รับบทเป็นเฟสครับ
สวัสดีครับลีอัศรีครับรับบทเป็นดีนครับ
สวัสดีครับท็อปเทนสุปกรณ์ครับ รับบทเป็นโซนิกครับ
นี่ถ้าไม่เกรงใจหน้าที่การงานว่าตัวเองเป็นพิธีกรอยู่จะลงไปข้างล่างแล้วกรี๊ดไปเรื่อยๆ จุดนี้ต้องกรี๊ดไปเรื่อยๆ ต้องรอติดตาม กรี๊ดเผื่อพี่ใช่ไหม ขอบคุณมาก อันงั้นกรี๊ดเผื่อกันอีกทีค่ะ Pit Babe The Series ค่ะ โอ้ในฐานะคนทำซีรีส์รู้สึกไงบ้างคะ ขนาดยังถามพี่ชอตกับพี่เอสไม่ยังไม่ได้แบบว่าเปิดการถ่ายทำอย่างชัดเจน แฟนๆ มารอขนาดนี้แฟนๆ
ใคร
จะได้ติดตามอะไรบ้าง
ใครเคยมีลูกทีเดียวสิบสองคนบ้าง
คน
แล้วแล้วเหมือนส่งลูกเข้าโรงเรียนนะ
ค่ะ
ค่ะลุ้นค่ะลุ้นค่ะ
ลุ้นอ่ะงั้นให้พีเอสฝากละกัน ประมาณเมื่อไหร่อะไรยังไงสำหรับ Pit Babe The Series ค่ะ
ก็ สำหรับ Pit Babe The Series นะครับ ปลายปีนี้ครับ ประมาณเดือนพฤศจิกายนได้ชมกันแน่นอนครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง
ค่ะ
ไอ ชี อี ด้วยครับ
ติดตามได้เลยนะคะ ถ้างั้นขอเสียงดังๆหนึ่งครั้งกับ Pit Babe The Series ขอบคุณน้องๆทุกท่านแล้วก็ขอบคุณพี่เอสกับพี่ชอนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ติดตามกันได้อะบอกไม้บอกมือหน่อยค่ะให้กับกล้องวิดีโอของเรานะคะ ติดตามกันได้ สิบสอง หนุ่มกับ Pit Babe The Series อย่างที่พี่เอสบอกไปประมาณพฤศจิกายนนี้นะ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็รับชมย้อนหลังได้ทางช่องไอชีอีรวมถึงตอนนี้เนี่ย ก็มีรายการเรียลิตี้ที่ทำให้เราได้รู้จักกับน้องๆ มากยิ่งขึ้นครบทั้ง สิบสอง คนเลย